ตัวแรกจากกระได้เพิ่มเติมจากกู้ภัยทุ่งคุ 001 ทุ่งคุ 001 ว4 เขต 1812 ไป438ประเด็น ไป438ปฏิลานจอดรถสวนเฉลิมพระเกียรติหมายเลขไม้024827 024827 ผลงานปกติ เพิ่มเติมจากคลองสามศูนย์เสด็จศูนย์สกรณีผู้ป่วยซอยเย็นจิตและถนนเจริญนครป่วยหญิง10รพตากสินซอยเจริญมานางสาวสุนีศรีสองสม สาวสุนีศรีสองสมอายุประมาณ61 ปี ในเขตรับผิดชอบที่สนสมเด็จเจ้าพระยา 1813
สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับเป็นการทดสอบสัญญาณภาครับนะครับของ Motorola T99 ครับเป็นตัวนี้นะครับสัญญาณภาครับนะครับโอ้สุดยอดนะครับตัวนี้นะครับนี่ขนาดในที่อับสัญญาณนะครับยังรับชัดแจ๋วเลยนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ สัญญาณส่งมาจากบางพลีนะครับมาที่คลองเตยนะครับตัวนี้นะครับนี่สัญญาณ ในที่อับสัญญาณนะครับอันนี้ในตึกนะครับเนี่ยนะครับยังรับชัดเลยนะครับนะครับไม่ผิดหวังนะครับสัญญาณภาครับนะครับเสียงก็เสียงนุ่มครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับ มีหลายท่านนะครับ บอกมาว่าให้ทดสอบสัญญาณภาครับ ให้ชมหน่อยนะครับของ T99 นะครับนี่ก็ทดสอบให้ฟังแล้วนะครับนี่ครับได้เลยนะครับอุปกรณ์เป็นเดิมๆหมดนะครับเสาอากาศเดิมนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ยครับลองดูนะครับลองดูนะครับ คลิปนี้นะครับพอจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อเครื่องต่อไปนะครับตัวนี้นะครับ บอกเลยครับไม่ผิดหวังครับตัวนี้ภาครับไวนะครับ เสียงนุ่มนะครับรับชัดนะครับตัวนี้ ราคาก็พันเศษๆนะครับตัวนี้นะครับนะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ